สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ ช่างจะมารีวิว ก่อนส่งให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มารับออเดอร์ด้วยนะคะ มีหลายเรื่องนะคะ เอาทีละเรื่องเนาะ ที่เห็นยุ่งๆอยู่นี่คือแบบ ถ่ายคลิปไปแล้ว2รอบ มันไม่ผ่าน ก็เลยต้อง สภาพแบบนี้นะคะ สภาพนี้เลยค่ะ เพราะว่าที่ไม่ลงคลิปให้ดูบ่อยๆ ก็เพราะ มันไม่ผ่านนี่แหละค่ะ มันใช้เวลา นี่จริงๆนะ รีวิวให้นะคะ รีวิวให้คุณแม่สุวรรณา แล้วก็คุณยายชุ่มเชื้อนะคะ เอาใหม่เนาะ เอาใหม่ เอาของคุณแม่สุวรรณาก่อนนะคะ นี่ค่ะของคุณแม่นะคะ ช่างขอนั่งนะ ขี้เกียจยืน สีม่วงนะคะ อก50นะ กระดุมหลังเหมือนเดิมนะคะ คอปาก คุณแม่สุวรรณาสั่ง ที่รีวิวไปคิดแล้วนะคะ แขนสั้น แต่ตัวนี้คือปรับแขนนะคะ แล้วก็ผ่าตรงนี้ นิ้วครึ่งนะคะ นี่ รีวิวให้ดูนะ คือมันยับนิดนึงนะ เมื่อกี้รีบแล้วคือถ่ายคลิปไปแล้วรอบนึงมันไม่ผ่าน มันไม่มีเสียงนะเนาะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลอิฐนะคะ สีน้ำตาลอิฐคอปาด ตัวนี้จะเป็นแบบรูปหัวแขนนะคะ แล้วก็รูปปลายแขนนะคะ กูนนะคะ กูนปลายแขน รูปหัวแขนนะคะ ตัวนี้เราใส่ตัวรองให้ด้วยนะคะ ให้มันอยู่ทรงแล้วช่างใส่ตัวรองให้ด้วยให้มันอยู่ทรงสวย ไหนอะรีวิวไงอะ นี่ข้างหลัง อันนี้ข้างหน้านะคะ คุณแม่สุวรรณา คุณแม่สุวรรณา สั่ง pattern ไปด้วยนะ pattern ช่างก็จะกรอบให้ไปเลยนะคะ ช่างจะกรอบให้ คุณแม่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเย็บเป็นเนาะ เย็บเป็นแต่สั่งเสื้อช่างไป4ตัวแล้วนะ อันนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังนะคะ ช่างจะเขียนอธิบายไว้ในนี้นะ ไม่เข้าใจโทรถามได้นะคะ หรือถ้าไม่เข้าใจดูตัวอย่างเสื้อที่สั่งไปได้นะว่าเย็บยังไงนะ เย็บไม่ยากนะคะ แล้วก็มีแขนตัวนี้จะเป็นแขนตัวที่รูปหัวแขนแล้วก็รูปปลายแขนนะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นแขนสั้นนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแขนสั้นนะคะ ถ้าคุณแม่สุวรรณาอยากได้แขนยาวกว่านี้ หรือว่าแขนสามส่วนก็ต่อความยาวแขนไปได้เลยนะคะ ใช้แพทเทิร์นตัวนี้ต่อไปได้นะ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกรอบนะคะ กรอบคอเนาะ ผ้าที่เขากรอบคอชิ้นในนะคะ ที่อยู่ด้านในนะคะ แบบนี้นะคะ เขียนรายละเอียดให้นี่ค่ะนี่ เดี๋ยวจะส่งให้นะ ส่วน ตัวนี้เป็นชมพูอมขาวนะคะ ตัวนี้ก็กระดุมหลัง3 เมตรนะคะ ตัวนี้เป็นของคุณยายชุ่มเชื้อนะคะ คุณยายนี่สุดยอดมากเลยนะคะ อายุ 81 แล้วนะคะ แต่สามารถสั่งผ้าช้างได้แล้วก็ แข็งแรงมาก 81 นี่คือลูกค้าที่อาวุโสที่สุดเลยนะ ลูกค้าจากปีก่อนโน้นแล้วนะ ลูกค้าเก่าเนาะ อุดหนุนช่างตั้งแต่ช่าง สร้างช่องใหม่ๆ แล้วก็หยุดไปประมาณเกือบปีนะ นี่ค่ะ ปลายแขนนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าสองข้าง คอปาดนะคะ อันนี้ช่างมีมาลดราคาให้ด้วยนะคะ สีดำเป็น โฮแลนด์เนื้อกางเกงนะคะ ยายค่ะ คอปาดของคุณยายนะคะ ที่สั่งผ้า ที่ส่งผ้ามาให้ช่าง คือช่างยังไม่ได้คำนวณ แต่คุณยายส่งผ้ามาให้แล้ว คือนี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ได้แค่นี้นะ เป็นตัวปล่อยนะ นี่ค่ะ เป็นตัวปล่อย ได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเราขยับไปตรงไหนก็ไม่ได้เลยนะคะ ช่างก็เลยต่อตรงเอวให้นะคะ อันนี้คือผ้าไม่เหลือเลยนะคะ อก 42 ของคุณยาย เดี๋ยวส่งให้นะ แล้วก็มีมาลดราคาให้ด้วยนะ ลดราคาให้ด้วย ตัวนี้ยังอยู่นะ ตัวนี้ยังอยู่ เนี่ยสวย คอเต่าแขนเลยนะ ตัวอื่นเข้าไปหมดแล้วเหลือตัวเดียวนะคะ กระดุมหลัง2 เมตรเหลือตัวเดียวนะคะ ช่างลดให้ จาก650ส่งฟรีช่างขอ 590ส่งฟรีนะคะ ตัวนี้สอยนะ ตัวนี้ช่างจะสอยให้ทั้งตัวเลยนะ 590ส่งให้ฟรีนะคะ ใครอยากได้ ถ้ารอบนี้ไม่ไปคงจะต้องแบบ ยังไม่ไปอีก <laughs> อันนี้คือ ตัวที่ช่างจะมาลดราคานะคะ สีดำนะคะ สีดำลินินโปแลนด์เนื้อเสื้อนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีดำเขาดูมีความหนาอยู่แล้วเนาะแต่เขาเป็นเนื้อเสื้อ ตัวนี้เป็นไซส์เดียวกับของคุณยายชุ่มเชื้อนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์เดียวกัน มีกระเป๋าหน้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้สอยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเย็บนะคะ แขนยาวประมาณ 14 ปลายแขนก็ประมาณ 20 เนาะ ประมาณ 20 แล้วก็ไหล่ 15 ครึ่งนะคะ ไหล่ 15 ครึ่ง มีกระเป๋าหน้าสองข้าง คอปัดกระดุมหลัง 3 เมตรนะคะ แต่ว่าตรงคอนี้คือ มันจะไม่ได้เย็บเหมือน ที่ช่างใส่นี่นะ เดี๋ยวช่างจะสอยให้มันอยู่เพื่อที่เราจะไม่ได้เห็น จะไม่เห็นตรงรอยเย็บตรงคอมันจะได้สวยเนาะ ช่างขอ 450 ลินินแท้นะคะ 450 นะตัวนี้ ขอ 450 นะ แต่มีค่าส่งนะคะ 450 มีค่าส่งนะคะ ถ้ารับเดี๋ยวช่างจะสอยกระดุมแล้วก็สอยตรงคอให้ อีกตัวนะคะ ตัวนี้ช่างขอ 390 พอนะคะ มี 390 นะคะ ตัวนี้เป็นแขนสั้นนะ อก 42 เหมือนกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็มาจากแพทเทิร์นของคุณยายชุ่มเชื้อนั่นแหละค่ะ อก 42 คอปาดนะคะ ปาดไม่เล็กนะคะทุกคน ปาดตื้นๆหน่อยนะคะ แขนก็ประมาณ ข้อศอกนะคะ ประมาณนี้นะคะ ไม่ได้วัดว่ากี่นิ้วเดี๋ยวดูก่อน อ๋อ 10 ประมาณ 10 นิ้ว นึ่งกระเบียดนะคะ 10 นิ้วกว่านิดๆ ตัวนี้ยาว 21 นะคะ ตัวเมื่อกี้ก็ยาว 21 นิ้วนะคะ อก 42 นะคะ 390 นะคะ กระดุมหลัง 3 เมตรนะคะ คอปาด ใส่เรียบร้อยเลยนะคะเนี่ย ลินินแท้นะคะ โปแลนด์ทำไมขายถูกได้คะ คือว่าช่างไปเอฟผ้ามาจากเพจ ที่เขาขายกันแบบ เป็นปลายไม้หรือว่าเป็นไม้ที่เขานำมาลดราคานะคะ เหมือนตัวเนี้ย ช่างก็ซื้อผ้ามานะ สวย เดี๋ยวช่างจะมาตัดลดราคาให้ ไม่ได้ตัดลดราคาให้นะ ใครสามารถแบบ นี้ค่ะ รับออเดอร์ตัวนี้ด้วยสวยลินินนะคะ ตัวนี้สวยมาก เนี่ย ได้อยู่ประมาณสัก 5-6 ตัวนะ ช่างไม่รู้ว่าตัดแบบไหนถึงจะสวยเนาะ นี่คือตัดแบบแขนเลยนะ คอกลมแขนเลยกระดุมหลัง 2 เมตรนะ ดุมหลัง2 เมตรคือตัดใส่ นะคะใครอยากได้นะคะกางเกงก็ได้นะคะตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นผ้าลายนะ มันจะแบบไม่ค่อยหนาเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นผ้าลายเราจะไม่ค่อยเห็นข้างในนะ ตัดกางเกงก็ได้นะตัดเสื้อก็ได้ มันแล้วแต่คนชอบนะ รับรองว่าไม่แพงเนาะ ตัดไม่แพงนะคะเพราะว่าช่างไป เขาแบบจับโตลดราคาแบบผ้ามาไม่แพงช่างก็จะลดให้นะ มารับออเดอร์กางเกงด้วยนะคะ กางเกง ถ้าใครที่รับ2ตัวช่างจะลดให้นะคะจาก950เป็น890นะคะใครที่รับ ออเดอร์กางเกงมา2ตัวนะคะช่างจะลดให้ด้วยแล้วถ้าเป็นเสื้อก็ สีไหนก็ได้นะช่างหาให้ได้นะคะ แบบนี้850นะแต่ถ้ารับ2ตัวบางทีช่างก็จะลดให้เหลือ800อ่ะ ประมาณนี้นะคะสร้างแพทเทิร์นให้ คือมันไม่แพงนะ อยู่ที่แบบนะ แบบมันก็ จริงมันก็ไม่ถึงพันหรอกนะ ที่ช่างรับมาก็ถูกที่สุดแล้วล่ะทำอยู่ที่บ้านนะ รับออเดอร์กางเกงนะคะใครที่อยากได้สีไหน อยากได้แบบไหนซิปหน้าซิปหลังส่งสัดส่วนมาให้นะช่างสร้าง pattern เองนะคะสร้าง pattern เองไม่แพงนะ แล้วก็มี สีเทานี่นะคะสีเทาเข้มนะ ตัวนี้หลุดจองมานะคะ คนที่สั่งผ้าช่างไปแล้วไม่รับผิดชอบ คือ ช่างจะมาปล่อย800นะ ตัดกางเกงนะคะ800นะคะผ้าผืนนี้500กว่านะ รวมส่ง500กว่าเกือบ600แต่คุณไม่รับ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวช่างมาปล่อย800จากที่คุณออเดอร์950 1ตัวนะคะช่างมา800นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อแบบ เนื้อกลางๆนะคะ พลิ้วๆนะคะไม่ได้หนาเกินนะ เนี่ย ใครที่รับก็โทรมาหาช่างนะเดี๋ยว จะมาปล่อย800ลูกค้าออกค่าส่งนะสร้าง pattern ให้ถ้าเป็นลูกค้าเก่าที่สนใจอ่ะ จะตัดให้เลยนะเพราะถ้า pattern มีอยู่แล้วเนาะ ตัดให้ ช่างถามไปแล้วนะคะว่าคุณ จะรับหรือไม่รับไม่ใช่ถามแค่ครั้งเดียวนะคะถามไป2หรือ3ครั้งเขาบอกว่ารับทีนี้บอกว่ารับเราก็สั่งผ้าไปทีนี้สั่งผ้าไปเขาก็ ไม่โทรมาหาเราใช่ไหมทีนี้ช่างอะโทรไป เขาให้คนอื่นรับ แต่บอกว่าไม่ได้สั่ง ขอร้องนะคะ ถ้าไม่รับอย่าสั่งนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะเนี่ย ทุกอย่างมีทุนนะคะ ทุกอย่างมีทุน เอามาปล่อยให้คนที่อยากได้800นะคะ ช่างมีแต่ใจค่ะ สั่งผ้าให้แบบ ลินินแท้ 100% เนี่ยนะคะ ตัดให้คนที่อยากได้ คนที่เคยซื้อผ้าช่างไปนะ ช่างก็รู้ว่าบางคนก็กลัวนะคะ ว่าช่างอาจจะเป็นมิจฉาชีพเนาะหรือว่า ไม่ตรงปก เข้าใจนะเข้าใจแต่ถ้าคุณไม่พร้อมก็ไม่ต้องสั่งนะ เพราะว่าถ้าคนที่พร้อมอ่ะเขาก็จะกลับมาซื้อแบบนี้แหละ เนาะส่วนมากก็จะเป็นนู่น ทางแบบกรุงเทพเคยมีลูกค้า ลูกค้าช่างเนี่ยไกลสุดน่าจะกระบี่ใช่ไหมกระบี่ใช่ไหม ถ้ากระบี่นี่คือค่าส่งนี่60นะคะ60ส่งทุกครั้ง60จะชิ้นนิดเดียวก็60นะคะเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ค่าส่ง60แต่ที่อื่นก็จะอยู่ประมาณ40 38 35ประมาณนี้นะ ลูกค้าที่ใกล้สุดก็อยู่อำเภอเดียวกันนี่แหละ ไม่ใช่อำเภอเดียวกันจังหวัดเดียวกันอะใกล้ๆกันนี่เลย ใกล้ๆกันเราก็ยังส่ง ไปให้แบบนี้นะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะแล้วก็มารับออเดอร์กางเกงด้วยนะถ้าใครที่รับ2ตัวนะ ช่างจะลดให้จาก950เหลือ890นะคะถ้ารับ2ตัวนะคะ แต่ถ้ารับตัวเดียวอ่ะช่างจะ ให้950นะคะต่อ1ตัวนะคะใครที่ไม่แน่ใจหรือไม่มั่นใจก็อย่าสั่งนะคะแต่ใครที่อยากได้อ่ะสั่งมาเลย ทำจริงๆนะคะสั่งมาเลยจ้าส่งจริงนะ ไม่ใช่ทุกคลิปที่ช่างจะมารีวิวงานนะคะเพราะว่า ถ่ายแต่ละคลิปมันต้องใช้เวลาอย่างเนี้ย มันต้องใช้เวลาเป็น 2-3 ชั่วโมงบางวันก็ครึ่งวันแบบนี้นะคะก็เลย เอาเบาๆนานๆมาทีนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะอาจจะมาบ่อยๆก็ได้นะคะถ้าลูกค้าเยอะๆ นะคะคลิปนี้ก็จะมาประมาณนี้นะคะ มารับออเดอร์อย่าลืมออเดอร์มานะคะ รับรองว่าช่างไม่เอาเปรียบลูกค้าแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ